การไถกลบตอซังฟางข้าวนะครับก็เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ให้กับผืนนานะครับ เพราะถ้า เราไม่ไถกลบมีแต่เผาฟางเอา หน้าดินก็จะเสียนะครับเกิดการควบแน่นนะครับ นี่นะครับ ดินแข็งมากครับ เป็นดินทรายนะครับที่แข็ง แต่ถ้าเราไถกลบแบบนี้ เราก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหว่านปอเทืองไว้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่ม เป็นปุ๋ยดึงไนโตรเจนให้กับผืนนานะครับ ไถกบตัวฟางเด้อ ไถกบตัวฟางนะครับผลพลอยใดครับ กระปูครับ ยกยกยก หัวเป็นตะลึก ขุดลงไปลึกนะครับ เจอตัวแล้วนะครับ กระปู เห็ดละแวกกินนะครับ